โอ้วางตำแหน่งรถได้ดีมากเลย
ตอนนี้ท่านใดที่อยากจะช้อปปิ้งไวน์นะครับ มี Tops Wine Cellar มาให้บริการด้วยนะครับ ท่านที่อยากจะซื้อไวน์นะครับ ก็มาซื้อได้นะครับราคาพิเศษเลยครับตอนนี้
เครื่องรุ่นเก่าใช่ไหมเหมือนเหมือนเครื่องรุ่นใหม่นะ
ท่านใดที่ไวน์ขาดนะครับมาซื้อได้นะครับ
จากัว
Tops Wine Cellar ครับ โอ้โหคันนี้สวยงามมากเลยนะครับ เป็น
เครื่องสวยมากเลย
Land Rover นะครับ
เหมือนเครื่องรุ่นใหม่เลย
สวยๆเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในบูธของ น้องๆที่อยู่กันนะครับอ่าผมหาตัวเจอแล้วนะครับวันนี้
เคยไปเอาตัวเนี้ย เอาเอาไปตรวจสภาพเป็นของทะเบียนของแกนะ
เอาดี ทีทีที่ของใครครับเนี่ย เอาเอาเจ้าของไปทำอะไรฮะ
ไม่รู้ตัวเดียวกันแต่ตอนนั้นเป็นสีแดง
เอาดี ที ทีเหรอฮะ เอานี่เหรอฮะเอาโถ คันนี้คันนี้ได้มานานไหมครับ Audi ที ที
ได้มานานแล้วครับ
เป็นรถของน้องเอง
ของคุณพ่อครับ
โอ้ ดีจังเลยเนี่ย ตั้งแต่ได้มาเนี่ยได้ขับครั้งแรกรู้สึกไงครับกับ
โอ้โห
Audi ทีที
คันนี้ฮารูลาไหม
รู้สึกว่า สบายมากครับ
ขับเร็วไหมฮะ
เคยได้เร็วสุดก็ประมาณสองร้อยสามครับ
โอ้โหแล้วพ่อรู้ไหมว่าเหยียบขนาดนั้น
ไม่บอกครับ
โอ้โหนั่นแหละถ้าบอกนี่เสร็จแน่นะแต่ถ้าคลิปนี้นี่อาจจะเห็นได้ฟังนะฮะแล้วจุดเด่นของ
โอ้โหเบาะสวยว่ะ
Audi ที ที ที่เราประทับใจคืออะไรบ้างครับ
ผมชอบตรงช่วงท้ายของมันครับ มันดู
โรลส์รอยซ์
ดูแบบ น่าหลงใหล
พอรู้สึกว่าสุดท้ายตอนนี้ Audi ที ที ก็เริ่มผลิตแล้วนะฮะหมดแล้วนะครับก็เก็บไว้อนาคตก็เป็น Future Classic มาแบบจอดเทียบข้างๆหรือว่ามาทักทายบ้างไหมครับ
มีอยู่คันหนึ่งครับมีอยู่กรุงเทพคันหนึ่งครับ รู้สึกเหมือนไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะเอามาหรือเปล่าแต่เป็นสีเดียวกัน
ขอเรียกว่าเดี๋ยวอาจจะรวม Audi ที ที มาอีกนะครับยังไงก็ ทักทายเพื่อนๆฝูงนะครับของ Audi ที ที ให้มารวมตัวกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อ่ะเขาถ่ายรูปอ่ะ กันครับ ขับแล้วมีความรู้สึกแบบมันสมัยใหม่ขึ้นบ้างไหมฮะ
ไม่นะ
ถอนหายใจยาวขนาดนั้นสิฮะ
ก็ก็ ผมอันนี้ บี เอ็ม คันแรกของผมที่ผมเคยขับครับ
อ๋อไม่เคยใช้ บี เอ็ม มาก่อนคันนี้เป็นคันแรก
คันแรกคันแรกครับ บี เอ็ม ก็เคยเริ่มจาก อี สามสิบก่อนที่ใช่ว่าเรื่องของเพื่อนก่อนครับเขาป้ายยาก็เลยซื้อตาม ใช่
อ่าจริงๆหลักๆถ้าพูดตามตรงก็เรื่องของงบ ที่ซื้อด้วยแหละครับ ก็อยู่ในงบที่รู้สึกว่าจับต้องง่าย แล้วก็ พอได้ศึกษาดูว่าแบบตัว wheelbase ของตัวสองประตูสี่ประตูเนี่ย
หลายวันแล้วพอเห็นร้านอาหารอยู่แป๊บๆ
ก็รู้สึกว่าการขับขี่น่าจะใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยครับก็เลย
ไปกินเบียร์
เลือกสี่ประตูแล้วก็ผมใช้ daily ทุกวันเลยครับอาทิตย์ละหกร้อยเจ็ดร้อยโลอะไรเงี้ยครับก็
ไม่เอาใช่ครับ เอาดูดิเผื่อมีอย่างอื่น
ขับใช้งานนั่งสี่คนอะไรอย่างนี้ขนของก็สบายครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค นี่ก็คือแบบป้ายยากันนะครับ
เจออะไรนะ เจอเป่า
เพื่อนๆป้ายยากันนะครับ มีสี่ประตูงอกมาอีกคันหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้สี่ประตูเยอะมากเลยเนี่ย มีคันนี้เดี๋ยวชอสี่สี่นี่ของใครครับเนี่ย สี่สี่นี่ของใครครับ สี่สี่นี่ใครอยู่ไหมฮะ อ่าเอามาแล้วนะ โอ้พระเอกของเรานี่เอง เอาทั้งร้อยเก้าสิบอี
อ๋อไม่เอาเบียร์แก้วอ่ะ
ทั้งสี่ประต
เอาเบียร์แก้วูไม่เอา
อีสามสิบ ด้วย
ป่องเป่า
แล้วเขาจะแบ่งภาคขับรถยังไงล่ะฮะเนี่ย วันนี้เอาได้อีกนาน
จนกว่าเครื่องจะพัง
ถ้าถ้าไม่เอาบอกพี่คนแรกนะฮะ ถ้าไม่เอาบอกคนแรกนะฮะ ร้อยร้อยเก้าสิบ อี นี่เห็นว่าจะนอกใจเขาแล้วเหรอฮะ
ไม่มีทางครับ จนเครื่องจะพังครับ
เห็นบอกเห็นบอกได้ หนึ่งจุดแปด มาอีกแล้ว
ใช่ครับจอดจอดอยู่ตรงนั้นครับ
อ่าฮะแล้วอย่าไปนอกใจเขานะครับแหม แล้วปกตินี่ตอนนี้สะสมรถคลาสสิกตอนนี้เป็นลักษณะ modern คลาสสิกเนี่ยมีกี่คันแล้วฮะตอนนี้
ไม่ใช่มีสามสิบคันเนี้ยครับ
โอ้แล้วที่ซุกไว้อีกอะ
เซร่ามันไม่ใช่รถยุโรปเลย
ไม่เป็นไรก็ถือว่าซุกไว้ เอาเซร่าของน้องเหรอ
ของของของพ่อของพ่อ
อ๋อโอเคนี่เห็นไหมมีซุกอีกนะมีซุกอีกนะ ครับแล้วคันเอาดี้สีแดงของใครครับเอาดี้สีแดงโอ้ หล่อเหลือเกินนะฮะหล่อเหลือเกินนะฮะคันนี้ผมเห็นแล้วไอ้เป็นตัวอาแวนนะป่ะฮะตัวนี้ อาแวนนะฮะอาแวนคันนี้เป็นรถของน้องเอง ซื้อมาเพราะ
เพราะว่ามันมันโดนจริงๆอะ
มันโดนใช่ไหมฮะมันโดนคือโดนน้องโดนโดนมาหรือยังไงฮะ
ก็โดนมาเรียบร้อยเครื่องตัวที่สองนะครับ